แน่นอนว่าการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสหรือโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อมวลมนุษยชาติอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย การงาน รายได้ และรวมไปถึงธุรกิจทั่วโลก สิ่งเหล่านี้จะต้องหาแนวทางในการปรับตัวเพื่อรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ แต่ในอีกแง่มุม โคโรนาไวรัสหรือโควิด-19 ได้สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อโลก เพื่อชี้ให้เห็นว่าในช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างกำลังแย่ลง ก็ยังมีสิ่งดีๆเหล่านี้อยู่ แล้วโคโรนาไวรัสหรือโควิด-19 ทำประโยชน์อะไรให้กับโลกของเราบ้าง และวันนี้ Secret ดีๆ จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันชัดๆ แล้วเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะครับ เมื่อสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติเช่นทะเลหรือป่าที่ปราศจากการรบกวนจากมนุษย์นั้นได้ถูกปิดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัส ดังนั้นระบบนิเวศจึงถือโอกาสนี้ในการฟื้นฟูตัวเองได้มากกว่าปกติดังที่เห็นได้จากเหตุการณ์ต่อไปนี้ เหตุการณ์ที่ 1 ช่วงเดือนมีนา 2563 ที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่ามีเต่าหญ้าทะเลแปซิฟิกได้กลับขึ้นมาวางไข่ในรอบ 7 ปี แต่การกลับมาในครั้งนี้ธรรมดาโลกไม่จำ ก็คือว่ามาพร้อมกันเป็นหมื่นๆตัวเหมือนมีการนัดหมายกันเลยละครับ และที่นัดหมายในครั้งนี้ก็คือบริเวณชายหาดแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย ซึ่งเต่าชนิดนี้จะมีขนาดเล็กและถือว่าเป็นสัตว์ทะเลที่หาตัวค่อนข้างยากในประเทศไทย และอีกทั้งยังจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อีกด้วย เหตุการณ์ที่ 2 และเมื่อพูดถึงเมืองไทยบ้านเราแล้ว ช่วงสิ้นเดือนมีนาที่ผ่านมาในโลกออนไลน์นั้นมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ให้ความสนใจและทำการแชร์คลิปคลิปหนึ่งซึ่งถือได้ว่ากำลังฮอตสุดๆในโซเชียลเลยแหละ นั่นก็คือนากทะเลตัวน้อยๆที่กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานร่าเริงไปมาบนหาดทรายในจังหวัดภูเก็ต หลังจากที่จังหวัดภูเก็ตมีการปิดการเดินทางเข้าออกจังหวัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส จนหาดทรายนั้นไม่มีผู้คนหลงเหลืออยู่เลยสักคนเดียว ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้เจ้าตัวนาคตัวน้อยๆตัวนี้มีความรู้สึกปลอดภัยจากผู้คน และได้ออกมาโชว์ตัวให้ชาวโลกได้เห็นกันแบบชัดๆเต็มสองตากันเลยแหละครับ และเหตุการณ์ที่ 3 การล็อกดาวน์ของแต่ละประเทศทั่วโลกเป็นเหตุให้ประชาชนต้องหยุดงานเพื่อกักตัวอยู่ในบ้าน ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจได้มีการชะลอตัวไปพร้อมๆกัน จนส่งผลให้ปริมาณก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์หรือ NO2 ได้ลดปริมาณลงไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น ปริมาณก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในประเทศจีนนั้นได้มีการลดปริมาณลงจาก 10 ไปจนถึง 30% เลยทีเดียว หรือที่มิลานทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีที่มียอดผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกก็ได้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซพิษชนิดนี้ลงไปอย่างต่อเนื่องเช่นกันและรวมไปถึงหลายๆประเทศแถบยุโรปเช่นอิตาลีฝรั่งเศสและสเปนเป็นต้น และนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมของประเทศที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้นจะเห็นได้ว่าในปี 2019 ที่ผ่านมานั้นมีปริมาณก๊าซพิษไนโตรเจนไดออกไซด์เป็นจำนวนมากและในปี 2020 ปริมาณก๊าซพิษเหล่านั้นได้จางหายไปแทบจะมองไม่เห็นกันเลย แล้ว ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์เกิดขึ้นจากอะไร ไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ